พระมหากรุณาธิคุณสูงล้นฟ้า ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในบทเพลงความฝันอันสูงสุด สาม งพระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวน พะว้าพะวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวา สิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หาญมุ่ง หมายผดุงยุติธรรมอันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจหาญ โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกงาน คงยืนหยัดสู้ภัยภัยประจัน ยอมอาถรรพ์ก็เพราะปองเทิดพ้องไทย ข้าพเจ้า กท9สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พวกข้าพุทธเจ้า กองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะสีเขียว 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 อาณาจักรคือแผ่นดินถิ่นที่อยู่ อาณาจักรคือของผู้ทันสมัย อาณาจักรผ่านเวลาผ่านเปลี่ยนไป อาณาจักรรักษาไว้ให้ยังคง และดินแดนสองฝั่งลำน้ำโขง ซึ่งเชื่อมโยงความเป็นอยู่อันหลากหลาย หนึ่งในนั้นคือองศาความเป็นไป นานาไทยคือแผ่นดินที่ ผู้ใหญ่ลีที่กองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ไหวควายเฮีย อิสระดี
ไปหาอีปู
กระสันกะพาค่อยไปหาอีปูได้
โอเค
อีปูเอ้ย ควายค่อยเฮีย หลายมือแล้ว ถ้าค่อยเห็นควายค่อยจะเอานางลำมาลำเด้อสาธุ
ขอนำเสนอบทเพลงประจำสถาบัน มา นาวาเพชร มา นาวาเพชร30 สถาบันนาวาพิทยาคม นครพนมพระราชประสิทธิ์ประชานุเคราะห์ เราร่วมกันสร้างสรรค์ปัญญาเกิดก่อ ไม่ย่อท้อเรื่องการพัฒนา ม่วงขาวสวยเปิดเผาดังโซ่ทอง ที่ค่อยของโยงใยดวงชีวา และผูกพันเชื่อมประสานชาวประชา เปรียบลูกฟ้าดุจเพชรงามความฝังใจ เพียงนี้มีจริยากีฬาเด่น สายลมเย็นทั่วทั้งกายและใจ ชาติศาสนาองค์ราชาเหนือสิ่งใด ก้าวนำชัยให้แดนนวภา สถาบันนาวาพิทยาคม และชื่นชมพระราชประสิทธิ์ประชายนยอง ปณิธานอุดมการณ์สืบสานต่อ ลูกนวภ ขอเชิดชูสถาบัน สถาบันไทยวัดวัฒนธรรมสมกับเป็นโรงเรียนพระราชทานที่มีครูสนิทในที่สุด 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 ดวงระวีดวงระวี 5 5 5 6 7 8 ชื่อเสียงเลื่องลือลือนำไม่มายาเพียงของเราเราเข้าเข้าเข้าสู้เลือดสีเขียวสีเขียวของเราเราเชิดเชิดเชิดชูเราสู้เพื่อนำเอาชัยมา สีเขียวเราเด่นเช่นดวงเราเป็นสีที่อยู่คู่เสียเชียร์มาตายไหนตายนั่นเป็นประวัตินินยาให้เราหนาจากกามาดูบิน 5 6 7 8 มันผู้ใดมันผู้ใดมันผู้ใดผู้ใดไม่เก่งเข้ามาข่มเหงดูหมิ่นสู้จนเลือดหมดสิ้นไม่ยอมให้ใครลบหลู่ชีวิตสามีเราดูดูไม่ตายเราสู้สู้เพื่อไม่ใจ 5 6 7 8 ลุกลุกขึ้นสู้เราต้องสู้สู้ใจสู้แม้ก็ตายแม้ก็ตายเพราะเรามุ่งมั่นเราไม่เคยหวั่นไม่เคยหวั่นเพราะเราสู้ตายไว้ลายสีเราสีเรา 5 6 7 8 ว้าย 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 ว้ายว้าย ตัวใหญ่แท้ไอ้ควายตัวดำกูดู ควายแน่ ยานควายแท้ยานควายสุด ยานลูกควายบ่บุญยานควายสุดยานควายต่ำควายต่ำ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 ควายต่ำปีควายต่ำปีควายต่ำปี มีคนไม่หาควายที่เขาแก่ใจ ยานต่ำยานต่ำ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 ปีที่เขาใจที่ใจย้อนว่าควายต่ำปี
งงอะไรต่อ
ก็มาลำแค่บนบอกเลย
สารแป้ง
มันคืออะไรไอ้แต่งแต่ง
ภาษาวัยรุ่น
เต้
มันแปลว่าอะไร
แต่งอย่ามาแต่งอย่ามาแต่ง
สารหางกระดิ่งวะเป็นติ๊กต็อก
แต่เขาพูดผิดใช่ไหมกันมันก็เลยดังมาเลย แบบว่าปอดตีนอะไร แล้วมันออกแต่งเลยพูดกันมาเลย
จองได้ขวด
อีหลีเลยนะ กันไปสูง
เดี๋ยวว่า มันเอง ไปซูมเห็นแล้ว
เราอยู่นี่เรา 115 บาท
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ อีปู่ตาเจ้าผู้เป็นเจ้าหลักบ้านหลักเมือง มื้อนี้ข้าน้อยได้มาแต่งแก่อีปู่ผู้เป็นหลักบ้านหลักเมือง ได้เอาเหล้าให้ไก่โต พาเข้าพาปา พร้อมนางรำมาลำถวายให้เจ้าปู่เด้อ ข้าน้อยพอขวยแล้ว สาธุ
ผู้ใหญ่บ้านไม่มาด้วยงงอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านทำไมไม่มา
เออนั่นแหละ
ก็ดื้อ ดื้อ ก็ดื้อไปกันดื้อ ไปกันดื้อนี่ของแท้เลย
ขอเสียงกับกองเชียร์เชียร์สีเขียวอีกหนึ่งครั้งหน่อยค่ะ
ขอบใจเด้อ
สีเขียวมาคืนครูด้วยนะคะ
สอง